มาดูภายในนะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะ ตรงนี้นะคะ เกียร์อยู่ที่คอแล้วนะ เป็น paddle shift เอ้ย ไม่ใช่ เป็นเกียร์คอนะคะ ตรงนี้แล้วมี auto brake hold นะ เราสามารถกดโฮนะคะ เหยียบที่เบรกสองครั้งเพื่อขึ้นโฮได้ นี่สับขึ้นไปเป็นเกียร์ถอยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดดูจอตรงกลางหน่อย เกียร์ถอยออกปะในหน้าจอตรงกลางออกไหมดูซิออกนะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ หมุนพวงมาลัยซ้ายขวาอ่ะไปตามทิศทางของพวงมาลัยใช้ได้นะอ่ะตรงนี้นะอ่ะแล้ว paddle shift ล่ะคะ สามารถใช้ได้อยู่นะแต่ต้องต้องลองขับกันดูก่อนนะคะอ่ะให้ดูสภาพก่อน พวงมาลัยนะคะ multifunction ตรงนี้สติกเกอร์ลอกเล็กน้อย เอาไว้กดดูตรงกลางนะคะ เลขไมล์ของน้องเขาอยู่ที่ หนึ่งสี่สองสามเจ็ดห้า ย้ำอีกทีนะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ปุ่มตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะ เร่งเสียงเบาเสียงอ้อลืมไปเราไม่ได้ต่อบลูทูธนะคะ เราไม่ได้เปิดวิทยุ สามารถต่อบลูทูธแล้วก็วิทยุได้ อ่ะ เบาะตรงนี้ เบาะสามารถใช้งานได้ไหมอ่ะใช้งานได้อยู่ตามปกตินะคะ เมมเบาะกดล็อกอ๋อสวิชปกติ แต่ว่าตรงเนี้ยลอกเดี๋ยวเก็บให้อีกทีอ่ะดูตรงกลางนิดนึง ตัวสวิตช์ตรงกลางมีอะไรบ้างที่เป็นตำหนิ โอ้โห นี่นะคะ อ่า นี่ตรงนี้นะคะลอกเนาะ เป็นปุ่มอากาศหมุนวนในรถค่ะนะ สามารถปรับแอร์ได้ คอมแอร์ยังดีอยู่นะคะ เออ แอร์ยังเย็นนะ นี่ปรับอุณหภูมินะคะ อ่ะปรับได้ ข้างบนนี้ติดอยู่นะคะ อ่ะ โหมดการขับขี่ปรับได้ใช้ได้อยู่นะ ตรงนี้นะคะ ปุ่มใช้ได้ อ่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะ น้องเปิดได้เปิดเปิดติด แต่ตรงนี้นะคะ อ่ะ หมุนดูตรงกลางซิ สติ๊กมันตรงนี้ หมุนได้ไหมอ๋อได้อยู่ใช้งานได้ปกตินะคะ อ่า audio อ่ะ ตรงนี้เข้าได้ไหมอ่าได้อยู่นะเนี่ย อ่า นี่ไง โอเค ยังใช้ได้ปกตินะคะอ่าสภาพโดยรวมคอนโซลไม่ลอกค่ะ หน้าจอตรงกลางใช้ได้นะ แล้วก็หลังคาตรงนี้เปิดได้อยู่นะคะอ๋อเขายังชัวร์หน่อยสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากขับเบนซ์สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ แล้วราคาน่ารักไม่สนใจอุบัติเหตุก็ช่างแม่งมึงเถอะ แต่ว่าเดี๋ยวมินเก็บให้นะ ย้ำอีกทีว่าเจ้าของคนเก่าไม่เสียชีวิตนะคะ เดินดุมๆมาขายให้เราเลยนะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถฝากขาย Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี จดทะเบียนเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ตรงปีนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถูกกว่า Eco Car อีก ตัวนี้นะประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตร อยากรู้ว่าประหยัดไหมสามารถขับและวัดได้ในหน้าจอตรงกลางนี้เขามีนะคะ บอกเลยตรงนี้นะ มันแบบมันโอเคมากทุกคนถ้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากขับเบนซ์แล้วราคาน่ารักอ่ะตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่ารักนะคะ เดี๋ยวมิ้นนะคะ เก็บสีให้เก็บรายละเอียดให้ สีรอบคันนะ แล้วก็ล้อยางนะคะ เก็บแม็กให้หมดเลยในราคา สี่เก้าเก้า ค่ะสำหรับลูกค้าที่อยากซื้อเงินสดนะคะ ย้ำเลยว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์นะ ยอดอาจจะได้น้อย แต่ว่าจำนำเล่มจำนำได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศู จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์กับธนาคารนะ ย้ำเรามีธนาคารให้ลูกค้าด้วยเผื่อแบบว่าเอาเงินสดมาซื้อแล้วแบบ เฮ้ยแกฉันอยากจะใช้อยากจะใช้เงินสดก้อนนี้อยู่ก็ซื้อแล้วเอาเล่มไปจำนำนะคะ กับสถาบันการเงินค่ะ ปรึกษานะคะ มีรถเดิมอยากจะแลกกับมินแลกได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อคันนี้เงินสดเลยไลน์หามินนะคะ at sign K H O N C M หรือโทรหามินค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก เก้า สี่ เจ็ด สี่ ค่ะ